บางครั้งการปล่อยวางไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเราเข้มแข็งพอที่จะไม่ยึดติด เหมือนใบไม้ที่ปล่อยตัวลงจากต้น ไม่ใช่เพราะลมพัดแรง แต่เพราะถึงเวลาที่มันจะคืนสู่ดิน ชีวิตเราก็เช่นกัน มีหลายสิ่ง ที่เราเคยรัก เคยผูกพัน เคยยึดไว้แน่น แต่เมื่อถึงเวลาเราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อย ปล่อยไม่ใช่แพ้ ปล่อยคือการยอมรับว่าสิ่งนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่กับเราตลอดไป บางความสัมพันธ์ บางความคาดหวัง บางความฝัน อาจไม่เป็นไปตามใจ แต่ใจเราเลือกได้ว่าจะทุกข์กับมัน หรือปล่อยให้มันผ่านไปอย่างสง่างาม พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง แม้แต่ความคิด ความรู้สึก หรือความสำเร็จ เมื่อเรารู้เท่าทัน เราจะไม่ยึด เมื่อเราไม่ยึด เราจะไม่ทุกข์ และเมื่อเราไม่ทุกข์ เราจะปล่อยได้อย่างเบาใจ ลองหลับตา หายใจเข้า หายใจออก แล้วถามใจว่า วันนี้เรายังแบกอะไรอยู่ ถ้าแบกแล้วหนัก ลองวางดู ถ้าวางแล้วเบา ลองปล่อยดู ถ้าปล่อยแล้วใจสงบ แสดงว่าเราเลือกถูกแล้ว ปล่อยไม่ใช่แพ้ แต่คือชัยชนะที่ไม่ต้องมีใครแพ้ ขอให้วันนี้ เป็นวันที่คุณปล่อยได้มากขึ้น และใจคุณเบาขึ้นอีกนิด เพื่อจะเดินต่ออย่างสง่างาม